หลายคนก็บอกพี่บอยทำไมไม่ไปเวียดนาม จะได้ไปดูแลน้องบีมด้วย เพราะว่ามันก็มีการ ขู่ทำร้ายร่างกาย มีการขู่เอาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบ replay หรือว่าภาพ challenge มันไม่ชัดๆนะคะ ชัดๆชัวร์ๆไปเลยอะ สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจจะบินไปเวียดนามเพื่อที่จะไปดูแมตช์วันอาทิตย์ แต่ปรากฏว่าเธอเมืองที่แข่งเนี่ยมันห่างจากฮานอยประมาณเกือบๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงเดินทางไกลมาก ก็เลยไปไม่ได้ เชียร์หน้าจอนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นมีข้อมูลเนาะเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนะคะ โค้ชออสก็ จัดชุดเธอภาพที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นชุดที่ full team ที่สุดในรอบสามเดือนที่ผ่านมา เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะ ก็ทยอยรักษาเนื้อรักษาตัวกลับมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนคาดหวังนะ แล้วก็จะช่วยทีมได้เยอะอย่างบอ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 ไม่รู้ว่าหัวไหล่แขน ดีขึ้นหรือยัง แต่ว่าโค้ชออสเนี่ยคุยส่วนตัวกับพี่บอยเนี่ยบอกว่านักกีฬาทยอยกลับมาสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ในขณะที่เตยหัตถยาหลังจากที่ข้อเท้ามีปัญหา ตั้งแต่ วี เอ็น แอล ที่ฮ่องกง ก็พักไปไม่ได้ไปอเมริกา แล้วก็ กลับมาแข่งที่โคราชก็แข่งแบบยังไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้นะคิดว่าร่างกายน่าจะสมบูรณ์ขึ้น นะในขณะเดียวกัน ก็เราก็ไม่มีน้องเฟิร์นนะไม่มีน้องเอ๋ยหรือเอ๋ย เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเล่านะเขาชื่อเอ๋ยแต่เรียกกันเอ๋ยเอ๋ยก็เลยบอกเอ๋ยก็เอ๋ยค่ะพี่บอยแล้วก็เอ๋ยฉันก็เลยไม่รู้จะเรียกเอ๋ยเอ๋ยแล้วกันน้องเอ๋ยเอ๋ยเนี่ย <laughs> ก็ เป็นสองตัวที่จะต้องไปช่วยชาติใน ยู ยี่สิบเอ็ด เธอวอลเลย์บอลมันแข่งกันเยอะมากในช่วงนี้เยอะจนแบบฉันงงว่าสรุปแข่งอะไรกันอย่างไรนะคะก็เอาเป็นว่าที่เวียดนามที่เราจะเจอกันเนี่ยกับฟิลิปปินส์ซึ่งโอ้โหที่โคราช Sea V League เราเจอฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เขาเก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอินโดแม้กระทั่งเวียดนามสามประเทศนี้เนี่ยถือว่าเป็นสามประเทศที่มีพัฒนาการของฝีไม้ลายมือในการเล่นมากขึ้นสมัยก่อนเนี่ย บอลเขาบอลแรกเนี่ยโหห่างไกลเดี๋ยวนี้บอลแรกเข้าบอลเอ่อหน้าเน็ตเล่นเร็วขึ้นจังหวะในการเล่นเนี่ยเหมือนเล่น เมืองนอกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่พัฒนาหรือว่าเรายังไม่ชัวร์จริงๆแล้วการพัฒนาเราก็มาถึง peak แล้วนะพี่บอยใช้คำว่าจากนี้ต้องชัวร์ คือ เราต้องแม่นและชัวร์แล้วก็คงระยะที่เรียกว่า ทำให้มันเป็นแบบมาตรฐานให้ได้คือบางวันเนี่ยถ้าพูดแบบตรงๆเนาะผีเข้าผีออกบางวันเล่นดีบางวันเล่นไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ฝีมือเราคงที่ซึ่งอันนี้มันก็ยากนะคะแล้วก็ อีกคนหนึ่งต้องพูดน้องไก่น้องไก่วิมลรัตน์ไก่ก็นิ้ว ขึ้นไปบล็อกใช่ไหมกระแทกนิ้ว นิ้วกระดูกมันหลุดออกมาก็ไม่หัก แต่เหมือนหักไหมเออนั่นแหละไม่หักเหมือนหักนั่นแหละก็ดูเหมือนว่าภาพที่เห็นในสนามที่เวียดนามนะคะที่นิงบิงเนี่ยก็ดูจะซ้อมเขาไปแข่งกันที่เมืองที่เขาไปใช้เท้าอ่ะเธอเท้าพายพายเรือล่องไปไม่รู้น้องๆจะได้ไปพักผ่อนบ้างหรือเปล่านั่นนิงบิง ห่างจากฮานอยลงมาทางทางใต้ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ต้องเชียร์นะคะ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่สุราบายาอินโดนีเซียแล้วก็ต้องเชียร์ชุดแม่ตัวพี่ นะคะที่ไปแข่งที่เวียดนามเธอ ทีนี้สิ่งที่ฉันได้คุยกับโค้ชออสอ่ะอันนี้คืออย่าเรียกว่า exclusive เลยเรียกว่ามาเล่าให้ฟังเนาะ พี่บอยพี่บอยคิด แบบโค้ชออสแล้วก็คิดว่าแต่เราไม่ได้คุยกันเนาะอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็ได้คุยกันแล้วก็โค้ชออสก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้เนี่ยจะต้องเติมก็คือเรื่องของพละกำลังซึ่งพี่บอยเห็นด้วยมากๆนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราไปเล่น V วี เอ็น แอล ที่แมตช์เจอญี่ปุ่นเราจะเห็นได้เลยว่าทุกๆครั้งเนี่ยเราเราลงเล่นเนี่ยเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยเราจะเล่นได้ค่อนข้างจะดีคำว่าดีก็คือ ตีบอลตายตีบอลหนักบอลแรกดีบอลรับดีแต่พอมาเซตสามเซตสี่แล้วถ้ายื้อ เมื่อไหร่ที่เราเจอทีมที่ยื้อถึงห้าเซต เรามักจะแพ้ ยกเว้นเวียดนามที่ล่าสุดเราชนะใช่ไหมแต่เรามักจะแพ้เพราะอะไรเพราะว่า พละกำลังในการเล่นน่ะเธอมันสู้เขาไม่ได้อ่ะอันนี้พูดตรงไปตรงมาเลย เนื่องจาก เราก็คงเต็มที่กับเซตหนึ่งเซตสองใช่ไหมคะอ่ะเธอสังเกตไหมเราเจออเมริกาที่บ้านเขาโอ้โห เราสู้เขาได้นะ แต่พอมาเซตเริ่มเริ่มปลายเซตสองมาเซตสามมาเซตสี่ ตุบตับสู้ไม่ได้เลยโดนซะเพราะอะไรเพราะว่าพี่บอยว่าพละกำลังมันไม่ฟูมันไม่ถึงเพราะฉะนั้น เห็นได้ข่าวแล้วก็คุยกับโค้ชออสด้วยว่าก็จะเริ่มต้นเรื่องเอ่อเวทหรือว่าใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามาเพิ่มเรื่องพละกำลังแล้วก็ heart rate ที่จะต้องยืนระยะเล่นเพราะว่าเซตหนึ่งเนี่ยถ้าเฉลี่ยโดยประมาณเนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีถ้าเราเล่นห้าเซต มันก็จะต้องไปอยู่ที่ประมาณร้อยนะ ยี่สิบคูณห้าประมาณร้อยนาทีก็คือชั่วโมงครึ่งซึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับช่วงที่เขาซ้อมนั่นแหละแต่อย่าลืมว่าการซ้อมมันคือการซ้อมมันก็ไม่ได้หนักแล้วเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วแบบ วี เอ็น แอล หรืออยู่ในสนามจริงๆนะคะก็ก็รอดูอันนี้คือภาพใหญ่เนาะทีนี้พูดดราม่านิดนึง I am woman ก็คือมันก็มีคนไปก่อกวนก็คือพูดง่ายๆว่าชาวเหงียนเนาะเวียดนามเนี่ยก็เข้าไปเม้นภาษาเวียดนามบ้างภาษาอังกฤษบ้างเข้าไปทำลายจิตใจน้องบีมควีนของฉันน้องบีมก็เลยโต้ตอบนะ I am woman ก็อย่างที่บอกนั่นแหละมันก็มีประเด็นเรื่องของตู้เย็น ที่ มีหนวดบ้างละ ซูมเป้าไปก็เห็น นูนๆแพรมๆบ้างละก็ก็พูดเหมือนประมาณอารมณ์ว่าเขาเป็นผู้ชาย ก็เลยเป็น I am woman จริงๆแล้วถามพี่บอยเนาะพี่บอยเชื่อว่าน้องตู้เย็นเนี่ย ก็คงเป็น เป็นผู้หญิงแหละเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่ว่าอาจจะมีความผิดปกติเรื่องฮอร์โมนไหมหรือว่ามีการ take ฮอร์โมนผู้ชายหรือเปล่าเพราะว่า มันก็มีหนวดเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อินโดนีเซียแมงกะแนงอะไรสักอย่างจำชื่อชัวร์ๆไม่ได้ ก็เล่นทีมหญิงสุดท้ายเป็นผู้ชายแต่นะเขาตรวจ อันนี้ก็ต้องรอดูมันก็มีประเด็นอีกว่า เก่งขนาดนี้ตีหนักโอ้โหกระโดดกระโดดตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งอะ ตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งเสิร์ฟอะ พุ่งเข้ามาฝังเลยอะเธอคิดดูเถอะแล้วก็พลังมันมันแรงมาก ฉันเนี่ยไปดูวอลเลย์บอลมานะ เห็นคนตีระดับโลกที่แบบเก่งๆอ่ะสมมติเนาะ อีโกนูอิตาลี ก็ตียังไม่แรงเท่าตู้เย็นนะหรือแม้กระทั่งอเมริกา นะเธอ มันไม่มีใครตีหนักขนาดตู้เย็นน่ะคำถามคือแล้วตู้เย็นทำไมไม่ไปเล่นลีกในต่างประเทศไม่มีใครซื้อตัวไปญี่ปุ่นไปเมืองจีนไปตุรกี ไปเยอรมันไปอเมริกาหรือไปเล่นลีกต่างประเทศที่ใกล้ๆอย่างอินโดนีเซีย หลายคนก็เลยบอกว่าไม่ได้เพราะการไปเล่นลีกในระดับ world class แบบนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจตรวจเพศซึ่งอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเวียดนามถ้าวันใดวันหนึ่งเวียดนามต้องเข้าไปเล่นใน วี เอ็น แอล แต่อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะถ้าไปเล่นใน วี เอ็น แอล มันจะต้องตรวจโดปเพราะสาวไทยก็โดนตรวจโดปทีนี้การตรวจโดปมันไปรวมไปจนถึงตรวจเพศหรือเปล่าเอออันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเนาะก็ก็เป็นประเด็นแล้วก็หลายคนก็บอกพี่บอยทำไมไม่ไปเวียดนามจะได้ไปดูแลน้องบีมด้วยเพราะว่ามันก็มีการ ขู่ทำร้ายร่างกายมีการขู่เอาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันมากๆเนาะแล้วก็อันนึงที่มีความรู้สึกเนาะว่าไอ้ภาพ เอ่อ challenge แพนเค้กจำได้ไหมลูกเซตสี่ใช่ไหมที่ลงมือไม่ลงมือบีมอ่ะ พี่บอยก็มีความรู้สึกว่ามันลงมือแหละแต่ หน่วยงานในการจัดอันนี้ไม่รู้ประเทศไทยหรืออะไรมาแข่งที่โคราชคงคนไทยแหละ ทำไมแบบ replay หรือว่าภาพ challenge มันไม่ชัดๆนะคะชัดๆชัวร์ๆไปเลยอ่ะซึ่งอันนี้มันสำคัญนะมันก็กลายเป็นประเด็นที่ให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ถูกไหม เหมือนการไปเวียดนามเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ยังดีที่ว่าเออพัฒนาขึ้นมาว่า in out in out นี่ challenge ได้แล้วก็มีมีภาพ แต่ทำไมเราไม่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ไปเลยแบบมาตรฐานอันนี้คือคิดเองนะอาจจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าทัวร์นาเมนต์เป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆอะไรเงี้ยแต่พี่บอยว่ามันจำเป็น อย่างชิงแชมป์โลกเนี่ยก็คงจะใช้มาตรฐานแบบ วี เอ็น แอล หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเนาะทีนี้ตัวเนี่ยก็ เราเห็นเห็นแบบ โปสเตอร์ใช่ป่ะเราก็ดูเหมือนสบายใจมากขึ้นเออว่าเราจะมี เห็นภาพแล้วว่าเออดูแข็งแกร่งแข็งแรงเรามี หัวเสาเนี่ยสี่คนนะก็คือน้องเพียวบอบอสศิภาพรนะน้องออมสินสาวธนาคารแล้วก็ดาวกติกาก็สี่ตัวตีหนักๆนะคะก็รอดูพี่บอยว่ามันก็ต้องช่วยกันเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพลังหมดอย่างตู้เย็นนะ เขาตีทำคะแนนให้เวียดนามสามสิบกว่าแต้มทุกแมตช์เธอ ตีคนเดียวเซตกว่าบ้าไปแล้วแต่หลังๆนางก็เรียกนางได้ไหม คุณเขาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อไม่รู้เพศคุณเขา ก็ตีแบบอ่อนลงเพราะว่าหมดแรง มันจะไปตีคนเดียวได้ยังไงใช่ไหมเรามีเอ่อบีหลังนะออปสิต ก็จะมีธนชาน้องโมเมแล้วก็มีควีนบีม ตอนนี้ควีนบีมคือ stable มากเล่นมาตรฐานยืนระยะดีมากนะให้กำลังใจเรามีเธออันนี้ฉันอันนี้ฉันเซอร์ไพรส์อยู่นะเรามี middle block ก็คือบอลเร็วแล้วก็จับบล็อกเนี่ยถึงสี่ตัวนะครั้งนี้เราจะมีทัดดาวเราจะมีน้องโบเราจะมีชิกกี้เราจะมีนะนางฟ้าบอลเร็วเตยหัตถยาสาวชัยภูมิ ก็น่าจะสนุกนะแล้วก็คิดว่าเวียดนามเขาก็คงจะเต็มที่เพราะว่าเขาก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาจะสู้กับเราอย่างไรเขาก็สูสีขึ้นนี่คือการเจอกันปีหนึ่งก็วนมานะ Sea V League Sea V League ที่ช่องวันเขาเป็นคนถ่ายทอดเนี่ยปีหนึ่งก็วนมาปีหนึ่งก็วนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆปีเราจะเห็นพัฒนาการของสาวเวียดนาม เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงและ เราเห็นพัฒนาการของสาวเวียดนามแล้วอย่าประมาทฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็พัฒนามาจนฉันตกใจอยู่เหมือนกันนะดูล่าสุดถ่ายทอดที่ช่องวันดูแมตช์ที่เจอกันที่โคราชฟิลิปปินส์ก็เก๋อยู่นะคะเออตีนางไม่ตายในบอลแรกสมัยก่อนเนี่ยตุ๊บตับบอลแรกเราตีตายหมดตอนนี้เวียดนามสู้นะคะไม่พอฟิลิปปินส์สู้ด้วยค่ะ ก็สนุกขึ้นเป็นการเชียร์วอลเลย์บอลอาเซียนที่ดีขึ้นแต่ที่แน่ๆทุกคนก็จะพูดใช่ไหมว่าพัฒนาหน่อยไหมคนอื่นก็พัฒนามาจี้เราแล้วเราพัฒนาไปไหน เราก็พัฒนาอยู่ค่ะสังเกตไหมว่าเรามี ยู สิบสี่ เรามี ยู สิบหก เรามี ยู สิบแปด เรามี ยู ยี่สิบเอ็ด ก็พัฒนาอยู่แล้วก็เราก็จะมีตัวใหม่ๆนะคะซึ่งถ้าใครดูพี่บอยสัมภาษณ์โค้ชออสไปเป็นเวอร์ชั่นคนนี้ต้องถึงบอยจะเห็นเลยว่าโค้ชออสพยายาม และขอเวลาคือพยายามจะสร้างทีมให้มันมีทีมชุดใหม่มาเติมและขอเวลาในการพัฒนาเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอดูนะและเชื่อว่า วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเราจะเจอฟิลิปปินส์เราจะเจออินโดแล้วเราจะเจอเวียดนามมันจะเป็นแมตช์ที่สนุกค่ะอย่าลืมเชียร์สาวๆนะคะและ เวลาเขาดราม่าก็อย่าไปตอบโต้อะไรเยอะนะคะเพราะว่าเธอต้องเข้าใจว่าเรามันเป็นทีมที่เขาต้องเอาชนะให้ได้เพราะเขาชนะไทยได้เขาจะมีความสุขค่ะส่วนเรานั้น ต้องชนะไม่ชนะฉันไม่ยอมนะคะลูกสาว เออพวกเธอมันเลิศสู้กันต่อไปนะ ให้กำลังใจตรงนี้นะคะและเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ให้กำลังใจสาวๆนักตบวอลเลย์บอล เห็นการซ้อมบรรยากาศแล้วอยากไปยืนตรงนั้นนะปกติจะอยู่ตรงนั้นแต่ช่วงนี้งานเยอะจริงๆค่ะแล้วก็ต้องไปช่วยชายแดนด้วยนะทำกับข้าวโรงครัวเดี๋ยวจะไปอีก ขอบคุณทุกคนนะที่ดูถึงตรงนี้นะคะนี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นในเวอร์ชั่นที่ไม่มีบทเลยเล่าสดๆตรงนี้ขอบคุณนะสวัสดีค่ะ